สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ บอกกับผมแมนซั่มพาแซ่บอีกแล้วครับ นี่พามาเฮ็ดแกงหน่อไม้ครับพี่น้องนี่ อันนี้ ใส่จะน้ำย่านางเรียบร้อยแล้วครับ เห็ดหูหนู แล้วก็มีบักบวบ หน่อไม้นี่เขาต้มจืดไว้แล้วเป็นหน่อไม้สด ต้มแล้วก็ใส่น้ำย่านางไว้ เดี๋ยวเราจะเอาไปขึ้นเตากันครับวันนี้ นี่ก็จะเป็นตำเครื่องกันครับ มีหอมแดง มีตะไคร้ มีพริกนิดนึงครับผม เอาบ่เผ็ดหลายครับ เพราะเรา ใส่ลูกโดดไปแล้ว ตำให้ละเอียดละเอียดครับ เดี๋ยวต้องเอาไปใส่หม้อหน่อไม้เฮา สูตรนี้ใส่ข้าวเบื่อไว้
บ่
บ่ได้ใส่ข้าวเบื่อนะครับ อันนี้สูตรนี้ครับ
แกงป่า
แกงป่าสูตรเร่งด่วนครับผม ฝีมือแม่คือเก่าครับ ออกไปหน้ามากพอดีได้หน่อไม้มากก็เลยเอามาต้ม ให้มันจืดเลยครับ เดี๋ยวมาแกงครับพี่น้อง
มาหมูมา
แล้วขึ้นเตาเลยครับเอ้า เดี๋ยวเราจะเติมเครื่องปรุงลงไปครับ นี่เขาเอามา อุใส่น้ำให้มันร้อนครับผม
ใส่เกลือ
มาปรุงรสกันครับ
ใส่เกลือ
ใส่เกลือลงไปครับผม ผงนัว
ผงนัว
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย
ปลาร้าไหใหญ่
ขาดไม่ได้ครับนี่ ปลาแดกโอ้ยไงเลย หอมขนาด หอมปลาร้า คนให้เข้ากันจักหน่อยครับ ลูกโดดหลายขนาด นี่ครับหน่อไม้เฮา ใส่ย่านางไปแล้ว
ปิดฝาหม้อเดือดจักหน่อย เปิดฝาใส่ตู้บัดนี้
นี่ก็รอ เดี๋ยวเฮารอให้มันน้ำมันเดือดจักหน่อยครับ โอ้ เดือดฟดบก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 เลยพี่น้อง หอมห่วยห่วยเลย
โรยลงไป
นี่ครับ ผักอีตู่ครับ ขั้นตอนสุดท้าย ปิดแก๊ส คนครับ ให้หอมๆ สดร้อนๆ คือสิส่วงครับพี่น้อง
แล้วกินได้
ไปครับ ไปแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง ฮ้อนๆเลย สำหรับใครที่มักคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ แล้วก็กดติดตามให้ผมนำแน่เด้อครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ผมขอตัวไปกินข้าวกับแม่ก่อนครับผม สดร้อนๆ คือสิส่วงดีครับ ฮ้อนๆ ฮ้อนๆ ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ